ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจัดรถเข้าใหม่มาให้เพื่อนๆอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ อากาศดีๆ รถสวยๆ วันนี้พร้อมปะทะลมหนาวกันหรือยังเพื่อนถ้าพร้อมแล้วดูคลิปนี้ให้จบนะคะพลอยมีรถคันนี้สวยๆเลยนะคะ ตั้งใจคัดมาให้นะคะ Honda Jazz อาร์ เอส หนึ่งจุดห้า คือ Honda Jazz ตัวท็อปสุดเลยเพื่อนคะที่ไม่ผลิตแล้วนะคะ นี่คือรถปี สิบเจ็ด สภาพสวยกริบเลยนะคะ อาจจะมีเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แบบว่าจะทำให้รถฉ่ำขึ้นเท่านั้นเอง เข้ามาปุ๊บก็รีบให้เพื่อนๆดูกันก่อนเลยค่ะ ออกรถกับพลอยนะคะ จบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลนะคะ ไม่ใช่ประเด็นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสด เทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ดูแลให้ได้หมดเลย โอเคไหมคะ พร้อมยินดีดูแลให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดเคลือบสีทำสปาใดๆให้หมดภาษีพรบก็ต่อให้ฟรีด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ ขอต้อนรับนะคะสู่ พี เอส Auto นะคะ ที่ที่มีรถสวยๆ วันนี้จัดมาให้หนึ่งคัน Honda Jazz อาร์ เอส ปี สิบเจ็ด นะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ ตัวท็อป อาร์ เอส กระจังหน้า H Chromium นะคะ ไฟหน้า Daylight ตัดหมอกให้ครบชุดนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี i VTEC นะคะ สี่สูบเพื่อนๆคะแรงขับสนุกมากนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อเดิมนะคะ ยางคุณภาพดีๆ มิชลินจัดไว้ให้หนึ่งชุดค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกที่เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้นะจะบอกว่า นี่นะคะ ขัดเคลือบสีใดๆขึ้นมาแล้วจะสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ มุมด้านนี้กันบ้าง รถ ห้า ประตูยอดนิยมนะคะ รุ่นนี้ Honda Jazz นะคะ กล้องหลัง เซ็นเซอร์หลังมีให้ คิ้วโครเมียมด้านหลังมี H โครเมียมมาให้ด้วยค่ะ เปิดขึ้นมาดูนะคะสำหรับภายในเนาะ พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ปูพรมยางเข้ารูปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะสามารถพับราบนะคะ แถมยังปูนอนได้เลยอะ่ะ รถนี่คือแบบ สวยเดิมๆเลยทุกคนนะคะ นี่ปี สิบเจ็ด นะ ยังได้ขนาดนี้พลอยว่าก็ ดูแลมาดีเลยล่ะนะคะ มาดูกันสำหรับภายในนะคะ ก็ปูพรมยางเข้ารูปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ให้ดูกัน ได้ชุดเบาะสีดำสวยๆ เพดานก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ นี่นะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ ไม่สินะคะ เบาะเป็นเบาะปรับเมนนวลนะคะ แบบนี้มาให้ด้วยต้องขออภัยด้วยค่ะ โอเคนะคะ เชิญขึ้นรถกันได้เลยนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์วิ่งไปนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ วิ่งไปปกติเลยนะ พวงมาลัย multifunction Paddle Shift Cruise Control ที่วางแก้วเก๋ๆ Econ Mode อยู่นี่นะคะ กุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้สองดอกเลย นี่เลยนะจ๊ะ มีให้ สอง ดอกเลยค่ะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้ จอตรงกลาง Touch Screen แอร์ดิจิตอลมีมาให้ด้วยนะคะ และนี่คือบรรยากาศด้านในนะคะ พวงมาลัย Multi Function Cruise Control Paddle Shift รับสายวางสาย speaker ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกัน นี่นะคะ กล้องมองหลังคมชัดแบบนี้พร้อมเลนส์นำสายตานะคะ แอร์ก็สามารถปรับใช้งานได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสเลยค่ะ ปุ่ม Push Start เท่ๆอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่คือรถสวยๆเลยบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ จะบอกว่านะคะถ้าใครได้ไปคือคุ้มมากๆแน่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะนะคะ Honda Jazz อาร์ เอส หนึ่งจุดห้า รถปี สองพันสิบเจ็ด วันนี้ให้เพื่อนๆที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนเพียง แปดพันสองร้อย เท่านั้นนะคะ พร้อมใช้งานอีกหนึ่งคัน อยากให้ไปส่งที่จังหวัดไหนบอกได้เลยนะคะ ยินดีช่วยดูแลค่ะ เอาล่ะนะคะ ดูแล้วนะคะ ถ้าถูกใจคันนี้นะคะพอมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งรถให้ฟรีด้วย เพื่อนๆสนใจเป็นซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์ดีคะเดี๋ยวดูแลให้ค่ะ โอเคนะคะ ดูกันมาจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับ พี เอส Auto นะคะ เรามีรถสวยๆเพียบเลย ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคนคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ